สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
My Film Channel เย้
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
พัทยา
Pattaya คือเรามาขึ้นเรือยอชต์ของ Voyage กันค่ะวันนี้
Voyage Thailand ยา
ตอนนี้เราก็ล่องเรือมาแบบ
ประมาณ
22 ชั่วโมงถึงหรอ
ถึงประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ตอนนี้เรือก็เลยจอด
ว่าเรา ใช่ จอดนิ่ง
ตอนนี้เรียกว่าเกาะไผ่เขาจอดให้เราถ่ายรูปก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะพาไปดู
พาไปดูบรรยากาศ
ว่าในเรือเป็นยังไง
ไปค่ะ
ใช่
พอมาถึงเขาก็จะมารับเราที่รถนะคะ แล้วก็จะเอากระเป๋าเราขึ้นมาบนเรือให้
ทางไปจะเป็นทางเกาะไผ่นะคะ แล้วก็อันนี้อาหารเอยเตรียมมาให้หมดเรียบร้อยแล้วออกเอยลืมแนะนำตัวเป็นเอยชื่อเอยนะคะ วันนี้จะเป็น butler แล้วก็เป็นเชฟทำอาหารให้วันนี้ วันนี้เป็นน้องไมค์ค่ะ กัปตันก้อพี่เอฟ แล้วก็ลูกเรืออีกท่านหนึ่งคือน้องบอลจะไปดูแลทริปของคุณบายวันนี้ทั้งทริปเลย ขอให้ enjoy แล้วก็มีความสุขสนุกไปกับทริปวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น welcome drink ที่ทางเรือเตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็มีเป็นผ้าเย็นไว้เช็ดมือเช็ดหน้าค่ะ แล้วก็มีขนม นี่เป็นสิ่งที่สาย healthy ต้องห้ามพลาด ก็คือเครื่องดื่มบนเรือทุกชนิดอ่ะ เขาจะทำมาจากวัตถุดิบจากออร์แกนิกหมดเลยนะทุกคน แล้วคืออร่อยแล้วก็สดชื่นมาก ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะทุกคน
เราก็เริ่มถ่ายรูปกันแล้วนะคะทุกคน มีคนเสพไว้อยู่ตรงนู้น เป็นไรอ่ะเมจิเมจิทำอะไร โอ้เขาอ่านหนังสือปลอมนะคะทุกคน อันนี้เราก็อยู่กันที่ห้องนอนนะคะทุกคนก็มีแบบมีหมอน
ใช่ เป็นเตียงนุ่ม
ก็คือเป็นแบบเป็นโลโก้ของเขาด้วยนะคือในเหมือนใน
มีทีวีด้วยทุกคน
ใช่ คือในเรือนี้มันจะมีแบบมีห้องนอน2ห้องด้วยทุกคนจะมีห้องน้ำด้วยมีโซฟาด้วย ก็จะเป็นแบบมีโซฟาในห้องด้วยก็คือเตียงใช่ไหมแล้วก็จะเป็นโซฟา มาก แล้วก็ต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเขาอะสบู่เขาหอมมากเว้ยทุกคนดู มีความเอสอบเด้
สบู่คุณภาพชั้นดีนะคะ
อ
โอ้ย
ใช่ แล้วก็แบบมีเป็นห้องอาบน้ำ
ค่ะนี่ ห้องอาบน้ำข่นาดย่อม
นี ก็คือมองเห็นทะเลนะ
สำหรับคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ ก็ดา
นี่เห็นวิวด้วย
ใช่แบบ
อาบน้ำไปแบบดูวิวไป
ปลาฉลามแอบดู ฮัลโหล ทุกคนจะพาไปดูห้องอื่นกันนะ
ทุกคนอันนี้คือเป็นห้องนอนที่สองนะคะ ไปดูกันไป ก็ลงมาคนละฝั่งกับเมื่อกี้ เราก็จะเจอห้องนอนอีกห้องหนึ่งซึ่งมีเตียงขนาดเท่ากัน เตียงเหมือนกัน การจัดวางก็คือเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก แต่ว่าต่างกันตรงที่ ห้องนี้มันเตียงมันจะสูงกว่า แล้วก็ไม่มีโซฟาแต่ว่ามีห้องน้ำเหมือนกัน
ใช่
ใช่
นี่เก๋เวอร์อาจารย์
ไปดูห้องน้ำมีกระจกบุก
ไปค่ะห้องน้ำค่ะ
สองกระจก ห้องน้ำของห้องนอนห้องนี้จะมีแค่ชักโครกแต่ว่าไม่มี
อ๋อ
shower box ใช่เชิญชม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะทานอาหารนะคะ คือตอนนี้เราเพิ่งออก่เรือมาได้ประมาณ
ใช
20 นาที เขาก็จะมีออเดอร์มาเสิร์ฟให้ก่อน จะเป็น scramble egg กับออมเล็ตนะคะลองดู
ออมเล็ตจริงๆมีอย่างอื่นด้วยมีก็คือจริงๆอ่ะคือเขาอ่ะจะมีแบบ
ใช่
main course ให้ใช่ป่ะเป็นตอนเย็นเว้ย
อืม
แต่ว่าคือเราอ่ะหิว
หิว
ก็เลยขอเขาแบบออเดอร์ก่อนอะไรอย่างนี้
ก็เลยบอกเขา เขาก็เลยแบบบอกว่าเขาทำให้แล้วคือแบบปรุงสดๆตรงนี้เลยแบบกิน
ใช่
เพิ่ง
แบบบนเรือเลย
ออกจากเตาเมื่อกี้
ก็คือดีมากทุกคน
ใช่ค่ะ
ไปค่ะเราไปชิมกัน
ไปกินกันเลยดีกว่า
Girl
จะบอกว่าประทับใจมากเพราะว่าที่เนี่ยเขาทำอาหารกันสดๆบนเรือเลย อันนี้คือเขามีให้เลือกเยอะมากเลยนะ เป็นออมเล็ตไข่ดาวไข่ต้ม จะเลือกอะไรก็ได้เลย จะบอกว่าเขาทำอร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยนุ่มมาก
นุ่มมากเหรอ
ฟังไม่ไหวนะคะกิน
ส่วนทางนั้นนะคะก็คือตุยเย่วาตานาเบ้ไอโก
เฮ้ยไม่กินหรอ ไอโก
อันนี้ก็จะเป็นปิกนิกย่อมๆบนเรือนะ ทางเรือเขาก็จัดให้ ก็จะมีขนมปัง top ด้วยทูน่า อกไก่ แล้วก็เห็ด แล้วก็มีของหวานด้วย
คือเรือที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ ชื่อว่า
Blue Odyssey
Blue Odyssey
ใช่ซึ่งจากที่เราพาไปทัวร์มาก็มีทั้งหมด2ห้องนอนใช่ไหม่
ใช แล้วก็มีกิจกรรมเยอะมาก
มีกิจกรรมมากมายวันนี้
เยอะโคตร
แบบแต่ว่าเราอะเลือกทำแค่บางอย่างเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบเพื่อนๆอยากมาที่เนี่ยแบบสามารถบอกเขาได้เลยว่าอยากจะทำอะไร
ว่า ทำให้ครบ
ซึ่งแบบมันมีแบบเยอะมากมีอะไรบ้างนะ
มี paddle board
กิจกรรมที่เขา ให้มาจะมี paddle board แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีให้จัดปิกนิกแล้วก็ไปถ่ายรูปที่
เขาจะจัดปิกนิกให้เราเลยอ่ะแบบ
บนเกาะไผ่แล้วก็มี
แล้วก็มี
Sea Fire
ใช่มีสระว่ายน้ำด้วยแบบมีสระว่ายน้ำให้หรือว่าจะ snorkeling อะไรก็ได้
มีสระว่ายน้ำ ก็คือเขาจะแบบ ปูเขาเรียกว่าอะไรวะ ปูยางออกไปให้มันเป็นแบบสระว่ายน้ำแล้วเราก็เล่นแบบในขอบตรงนั้น
ใช่ เดี๋ยวจะ
ใช่
พาเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง
ก็ดูว่าวันนี้เราจะทำอะไร
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มีกันที่
เกาะไผ่นะคะทุกคน ก็คือบัวยาเขาก็จะใช้เป็นเรือเล็กเป็นเรือยาง มาจากเรือยอชต์แล้วก็มาตรงนี้เขาก็จะจัดอะไรอะ
แต่ปิกนิกให้เรา
จุดปิกนิกไว้ให้อ่ะเดินเดินเข้าไปดูน่ารักอยู่เด้อ
ใช่ น่ารักมากทุกคน มี prop ต่างๆ ทุกคนคือปลาแบบเห็นเลยเด้อ เฮ้ย ไปแล้วอีเมถอย ไปแล้วค่ะน้องปลา
ไปไล่มันอ่ะ ไปไล่ทำไมไปไล่ทำไมไปไล่ทำไม น้องอุตส่าห์มาเที่ยวอ่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาจาก เกาะ ไผ่แล้วแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอเพื่อนๆถ่ายรูปกันอยู่ถ่ายไปนู่น เขาก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่ ไม่ได้เล่นน้ำสักที
ที่เราเล่นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น paddle board นะทุกคน แล้วก็มี Sea Flyer Sea Flyer ก็คือจับเอาไว้แล้วก็กดอะแล้วมันก็จะแบบ
มึงมาสนุกดีอ่ะ
ขับไปเองใต้น้ำอะก็คือเราไม่ต้องว่ายเลยจะบอกว่าสบายมาก
ไปค่ะทุกคน
เอาลงไปลึกๆ ไอ้สัตว์ไม่งั้นมันปล่อยตด ทุกคนเรามาไกลมาก อุ้ยนี่บิลลี่ โอเอ็กซ์เวอร์เรามาล่าแมงป่องกัน นี่เราก็
วันนี้เรามาเดทกันแล้ว
ใช่ไหมคะ วันนี้เราก็มาเดทกันนะคะ
เมนูนี้คือแซลมอน tartare in cone อร่อยมากทุกคน มันคือแซลมอนที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ปรุงรสด้วยซอสแล้วก็นำมาใส่โคน ซึ่งมันเข้ากันมากๆ เป็นรสชาติแปลกใหม่ที่ไม่เคยกินเลย
จะเป็นบีทรูทคาปาชิโอจะกินคู่กับ dill vinaigrette นะคะ เดี๋ยวเอยจะราดให้
เมนูต่อไปก็คือบีทรูทคาปาชิโอ ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เราเป็นคนที่ไม่ชอบกินบีทรูท แต่คือเมนูเนี้ยกินแบบหมดเกลี้ยง
นะคะอาชิม อุ้ยท้องฟ้าสวยมาก
ยังไงอะขอชิมด้วย
อันนี้คืออะไรอะคะข้างบนอะ
เฟต้าชีสค่ะ
เป็นไง
ข้างบนจะเป็นเฟต้าชีสนะทุกคน อันนี้ก็คือขอเพิ่มทุกคนเลย เพราะมันอร่อยมาก มันจะเป็นรสชาติแปลกใหม่ที่เราไม่เคยกินกันเว้ยทุกคน เมนูนี้ก็คือจะได้ความเปรี้ยวจากซอส แล้วก็จะได้ความเค็มจากชีส มันจะตัดกันแล้วทำให้รสชาติกลมกล่อม รูปนี้คือปังมาก เมจิเป็นคนถ่ายมา ก็คือมันแบบผ่านไปไม่กี่วินาทีอะฟ้ามันเปลี่ยนสีเลยเว้ยทุกคน เมนูนี้ก็คือไม้ตายไปเลย ก็คือทุกอย่างมันแบบเข้ากันมากๆอ่ะในจานนี้ เนื้อก็คือสุกแบบที่มากินพอดี แล้วก็น้ำซอสก็คือเป็นรสชาติแบบเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่าไม่เผ็ด
โอเคเอาเข้าปาก
แล้วก็เป็นกลิ่นหอมๆขึ้นมาเปรี้ยวๆอ่ะ แล้วก็ทุกอย่างอ่ะมันแบบเข้ากันไปหมดเลยอ่ะ ก็คือทางเรือเขาจะโทรมาถามเราก่อนวันหนึ่งด้วยนะว่าเราอะอยากกินเครื่องดื่มอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็คือเราเอามาเอง แต่ก็คือปกติคือเขาซื้อให้ได้เลยนะ
แถวไหน
มึง เงียบลึกมากไอ้สัส
ไอ้มายบอกว่ามันฝันว่ามันไปตลาดแล้ว
เฮ้ย
ฝันว่าระวัง
มึงหลับลึกมาก
ไปตลาดอีกรอบแล้วแหละว่า
มึงลึกจริงเฮ้ยฝันดีเพื่อน
นี่นะคะ ก็เป็นขั้นตอนการใส่ครีมใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นครีมอะไรเหรอคะ
เป็นวานิลาครีม
เป็นวานิลาครีมมีส้มด้วย และนี่นะคะก็เป็นเชฟนะคะของทาง Blue Voyage นะคะที่จัดมาให้เราเป็นของหวาน ส่งท้ายนะคะ พี่ๆน่ารักมากๆเลยนะคะ บริการดีทุกอย่างขอบคุณนะคะ
ทุกคนต่อไปก็เป็นที่เมนูของหวานกันนะคะ ของหวานที่เราจะกินก็คือเครปซูเซตนะคะ ซึ่งก็เป็นเครปปกติ แต่ว่า จะ top ด้วยส้มแล้วก็ซอสส้มนะคะ แล้วก็มีครีมวานิลาด้วย คือแบบมันลงตัวแล้วมันเข้ากันสุดๆ แล้วแบบซอสส้มก็คือหอมมาก แล้วก็ไม่หวานจนเกินไปด้วยไม่ต้องกลัวอ้วนเลย
มันแบบเปรี้ยวหวานตัดกัน อร่อย ยกนิ้ว จบไปแล้วนะคะทุกคนกับทริปพัทยาของเรานะคะ
ใช่
ก็ ถือว่าประทับใจไหม
ประทับใจ
ก็ประทับใจมาก
รู้สึกว่าเลือกถูกมากๆที่เลือก
ไม่มันไม่มีวิดีโอ
Blue Voyage Thailand นะคะทุกคน เพราะแบบคือมันมุมถ่ายรูปสวยมาก มีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก
แบบมุมเยอะมาก
แล้วก็
คือถ่ายรูปไม่เบื่อเลย แล้วก็แบบทำกิจกรรมได้แบบกับเพื่อนๆได้อย่างแบบสนุกสนาน
สนุกสนานดีจริงๆแล้วก็
แล้วก็ butler เขาแบบว่าคอยอำนวยความสะดวกให้แบบมากๆ
ใช่
พนักงานคือแบบร้านเต็มร้อยอ่ะ
ต้องการอะไรแค่แบบขอ
อาหารก็อร่อย
ใช่ทุกคน
ใช่ทำเร็วด้วย
ใช่ค่ะ
นอกเหนือไปจากนั้นก็คือเราสามารถเลือกขนาดเรือได้เอง
คือเขาว่ามีแบบขนาดเรือให้เยอะมากแบบถ้ามา 10 คนก็แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
แบบให้เลือกหลายแบบ ถึงแม้ว่าราคามันจะแพงมากกว่าที่อื่น แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราคุ้มค่าที่จะจ่ายมัน
ใช่
แบบเพราะมันมีอะไรให้ทำเยอะจริง
เออคือเราอ่ะเลือกที่นี่แบบมาที่ไรก็มาแต่ที่นี่เว้ยเพราะว่าแบบคือทุกอย่างพนักงานเขาแบบดีแบบใส่ใจแบบดีทุกอย่างทุกคน
คุณภาพอาหารคือแบบดือมากๆไม่แบบสวกๆอ่ะ
ๆใช่ คือเขาไม่ได้แบบทำจากท่าแล้วแบบเอามาให้ทานเก็บบ้างแต่คือเขาทำสดๆ แล้วเราเห็นทุกขั้นตอนว่าแบบเขาทำอะไรอะไรเงี้ย
ใช่แล้วทุกคน
ใช่
นั่นแหละค่ะ
นั่นแหละ แล้วก็ถ้าสมมติว่าทุกคนสนใจอยากจะมาเที่ยวแบบพวกเราก็สามารถดูได้ที่
บลูยา
พัทยาสมุย กระบี่ แล้วก็ ภูเก็ตนะคะทุกคน4ที่ก็เข้าไปดูได้เลย Blue Voyage Thailand นะคะ
ไปดูในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ
ทุกคน
แบบว่าเขามีแบบว่าหลายแบบหลายอย่างให้เลือกลองเข้าไปดูนะคะ
เดี๋ยวแปะไว้ให้ ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้ว
ก็ ใช่ถ้าใครอยากให้ไปไหนก็เป็นคอมเมนต์กันได้เลยนะ
ขอให้สนุกกับคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe
Subscribe ด้วย
บาย
บ๊ายบาย